โอ้ฝนตกเลย สวัสดีครับผม นี่อยู่กับแม่ออกค้ำ
สวัสดีค่ะ
สิไปไสมื้อนี้ ไปไสดีมื้อนี้
บ่ ไปเรื่อยๆ
<laughs> มื้อนี้สิตามใจแม่ออกค้ำนะครับ พาแม่ออกค้ำไป
ไปไส
ไสบุ ไปเลาะบ่ ฝนก็ตกบ่ฝน วันนี้เป็นวันเกิดแม่ออกค้ำนะครับผมโอ้แต่งหน้าเรียบร้อย
ในรอบจักปีบ่แต่งหน้า
<laughs> แต่งหน้าเรียบร้อย
<laughs> บ่ได้แต่งหน้ามาโดนแล้ว
พาแม่ออกค้ำไปเลาะก่อนครับมื้อนี้วันเกิดแม่ออกค้ำ เลยสิพาไปเปิดหูเปิดตาจักหน่อยหนึ่ง
เฒ่าล่ะ
ก็สิแต่ ก็ ระวังเอา
เฒ่าแล้ว เฒ่าอีกละปีหนึ่ง
โอ้เสียงฝน ฝนตกครับพี่น้อง
ฝนตกแต่เมื่อคืนพู้น
ฝนตก
ยังทันได้เซาอยู่เดี๋ยวนี้
วันเกิดแม่ออกค้ำอายุเท่าไหร่แล้ว
18 ปีแล้วค่ะ
18 ปี
18 ปีก็ยังไม่แก่นะ
<laughs> โอ้เว้ากระทบคนข้างๆว่าจักว่า
<laughs>
18 ปี ประมาณ หลายคนว่าสิคลอดเดือนใดเบิ่งนั่งตรงๆเออนั่งตรงบ่ได้เนาะ สิคลอดเดือนใดท้องใหญ่แล้วครับนะ ท้องใหญ่แล้ว
คลอดเดือนพฤศจิกานะคะ บางคนก็ถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ผู้ชายนะคะ
เออผู้ชายเนาะอีกประมาณจักมื้อ
ประมาณ40กว่ามื้อนี่ค่ะคลอดแล้วค่ะ
เหลืออีก40กว่ามื้อ
แม่นเพราะว่าเดือนคลอดพฤศจิกาวันที่7
แต่ว่า แต่ว่าหนักใจอยู่เด็กเด็กยังบ่ทันอวยหัวบ่
แม่น
เด็กยังบ่ทันได้กลับหัวอยู่เขาบ่ทันได้อวยอยู่นะครับผม <laughs> อยากอยู่ต่อเนาะ
สงสัยอยากอยู่ในนี้ สิสร้างคอนโดบ่จัก <chuckles>
<laughs> เหลืออีก 40กว่าวันเนาะบ่
แม่น แม่น
เดือนกว่าติซั้นเหลืออีกประมาณเดือน
แม่น
เดือนกว่าๆบ่
ก็แม่น เพราะว่าวันมื้อนี้ก็วันที่24แล้ว
เหลืออีกประมาณเดือนกว่าๆโอ้นมคือหลายแท้ พู้นๆๆนม พู้นว่า
อือฮึ ยังไม่ได้เบิ่ง
ไผซื้อนมมาให้
พี่ลิน
โอ้
พี่ลินกับน้องแก้มหอมก็ขอบคุณนะคะฝากขอบคุณ
ซื้อนมมาให้เนาะโอ้ครับฝากขอบคุณนะครับ
พี่ลินกับน้องแก้มหอม ด้วยนะคะ
ซื้อนมมาให้แม่ออกค้ำ มาแต่โดนแล้วเดะเนาะ มาเล่นนำบ่
แม่นก็บ่โดนดอกหว่าง3-4มื้อหว่างหั้นนั้น
โอ้ 3-4 มื้อจักหน่อยก็สิพาแม่ออกค้ำว่าสิพาไปเฮ็ดบุญอยู่แต่ว่าฝนก็ตกจักสิไปจั่งใดดอก ฝนก็ตกครับมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดแม่ออกค้ำเนาะ
แม่น
วันเกิดอายุ18 ปีแล้ว ส่วนผม
<chuckles>
<laughs> บ่อยากสิเว้า
บ่อยากสิเว้าก็เว้าติล่ะ
บ่ บ่เว้าดอก <laughs> บ่มีหยังครับมื้อนี้ครับ ขอมาอวยพรวันเกิดแม่ออกค้ำ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย บ่ให้เจ็บอย่าให้ไข้ ทั้งแม่ทั้งลูก อย่าให้ป่วย อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ อย่าให้ป่วย ร่ำรวยเงินทองเยอะๆ
สาธุ
ให้ผัวหาเงินเก่งๆ ครับ บ่มีหยังหลายครับ แค่นี้แหละครับผม เราก็สิออกไปข้างนอกแล้วครับ ว่าสิซื้อหยังให้แม่ออกค้ำ จักคิดบ่ออกจักสิซื้อหยังเป็นของขวัญให้แม่ออกค้ำ คิดบ่ออกอยู่ครับ <laughs> ว่าสิซื้อสร้อยซื้ออันนั้นคือสิ โอ้ย คือแพงแท้ สร้อยก็ สร้อยทองก็ราคาขึ้น บ่ต้องมาบีบขาบีบแข้ง
<laughs>
ของเจ้าของก็เต็มคอเต็มแขนอยู่
นวดให้ นวดให้
โอ้ย ฝนตกแฮง ผมสิพาไปเบิ่งข้างนอกครับ บรรยากาศข้างนอกฝนตก
ฝนมาเช้าแล้วก็เช้าแล้ว
พาดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ นะครับ โอ้ย ฝนตกแฮง ฝนตกเบิดแต่คืนพู้นครับ บ่ได้เซาอยู่ ฝนตกนะครับ บรรยากาศข้างนอกเนาะ ฝนตกรินน่ะไป บอกง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาก็ฝนตกริน ไปไสมาไสก็ยาก แม่นบ่
แม่น บ่ค่อยอยากไปไสปานใด เพราะว่าฝน มันยามฝนนำ ย้านมื่น
แม่ประมุขไปไส แม่ประมุขก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเนาะ
แม่น
แม่ประมุขก็เฮ็ดงานนะครับ
มันบ่มีมื้อหยุด เพราะว่าบ่ได้ฝึกงาน แต่กี้มันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวนี้เฮ็ดงานเลย บ่แม่นว่าฝึก บ่ได้ฝึกงาน เพราะว่าฝึกจบแล้ว
อ๋อ ครับ โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ อยากว่าสิเซอร์ไพรส์แม่ออกค้ำ คือสิบ่มีเงินซื้อของขวัญให้หรอก <laughs> ไป สิพาไปข้างนอกแล้ว พาไปเลาะแล้ว ไปแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดซับสไครบ์ช่องแม่ออกค้ำนำเด้อครับเด้อครับ